สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้าๆนี้เรามีตัว อะไรมันอยู่ใน ตรงนี้เนาะ ตัวแบบเนี้ยใหญ่ๆอย่างเงี้ยจะกัดไหม ดูสิคะเข้าไปใน เข้าไปในขวดเลยนะ เข้าไปในแก้วเลยเนาะ เดี๋ยว เออเขาออกไม่ออกเลยใครจะกล้าจับตัวใหญ่เนาะ แมงมุมนะ ขายาวเลยเนาะ เข้าไปใน ร่องแก้วเลย ข้างในแก้วเลย หาวิธีออกไม่เจอเลยเนาะ จะจับยังไงอะ แมงมุมตัวใหญ่นะคะเพื่อนๆ ดูสิคะเขาอยู่ข้างในนะคะเพื่อนๆ เขาอยู่ข้างในเลย เคาะก็ไม่ยอมออกมาเลยนะ หรือไปจับจะวิ่งยังไงอะเนี่ย เดี๋ยว ต้องหาไม้มาแหย่เหรอ ไม้อะ จะหยิบออกมาได้ไหม เพื่อนๆว่ามันจะออกไหมนี่ โอ้ยแม่จ๋ามันจะกัดไหมเนี่ย เพื่อนๆว่ามันจะกัดไหม โอ้ตัวใหญ่เนาะ ตัวใหญ่มากเลยเนาะ โอ้ย เอาออกได้ไหม เอาออกได้ไหมโอ้โหตัวไปเริ่มเลยนะ กางแขนกางขาเลยเนาะ ดูสิคะเพื่อนๆ เอาออกยังไงใครจะกล้าจับ เคาะเหรอ เคาะปอกปอกปอกออกมาเลย ไม่ออก ทำไงดีอะ ทำไงดีอะ ยกมาเลยนะ โอ้ยโอ้ย ย่านเนาะเอออาย <laughs> ตัวมันเริ่มมาเริ่มเลย ไม่สะเทือนเลยเนาะ ปล่อยให้เขาออกอย่างนี้โอ้ตัวใหญ่จริงๆเลยนะคะ เข้าไปได้ เข้าไปทำไม ออกมา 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 ดูอย่างนี้เหมือนไม่ใหญ่นะคะ แต่จริงๆได้มองจากสายตานี่มันตัวใหญ่จริงๆเลยเนาะ โอ้ย โอ้ให้เห็นเลยนะ แมงมุมแบบไหนก็ไม่รู้เนาะ โอ้ท้องป่องเลย ท้องป่องเลย มีลูกเขาจะไปวางไข่ไหม เนี่ยตรงตรงก้นนี่เนาะ ตรงก้นนี่ ไม่กระดุกกระดิกเลย ไม่กระดุกกระดิกเลย ทำไงดีเนี่ย ไม่ออกเนาะ ทำไงดี อ่ะไม่ออกก็อยู่ตรงนี้แหละเนาะ สังเกตดูว่าเขาจะวางไข่ไหม เอาให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเขาจะไปจากตรงนี้ไหม ถ้าเขาวางไข่จริงๆเราคงได้เห็นเนาะ รอนะคะถ้าเขาไม่ไปไหน ขอบคุณค่ะที่รับชม เบาๆตอนเช้านะคะเพื่อนๆ